ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉันไทยไอออนวิง บทนำ ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และที่เกิดขึ้นอีกเป็นระยะระยะหลังจากนั้นได้เผยให้เห็นถึงความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ และยังเป็นเวทีสำคัญในการทดสอบสมรรถนะของอาวุธประจำกายของทหารราบอย่างแท้จริง ฝ่ายกองทัพไทยมีปืนเล็กยาว เอ็ม หนึ่ง หก เอ สอง และ เอ็ม หนึ่ง หก เอ สี่ รุ่นปรับปรุงจากสหรัฐอเมริกาเป็นอาวุธหลักขณะที่กองทัพกัมพูชาพึ่งพา เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่ได้จากโซเวียตและจีนซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานในการรบ บทความนี้จะเจาะลึกถึงบทบาท เป้าหมาย ความสำเร็จ และคุณลักษณะสมัยใหม่ของอาวุธปืนทั้งสองในความขัดแย้งดังกล่าว พร้อมเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการรบ การใช้งานในสนามรบจริง และกลยุทธ์ทางยุทธวิธีเพื่อทำความเข้าใจว่าอาวุธทั้งสองมีผลต่อชัยชนะและการดำรงชีวิตของทหารอย่างไร ขีดขีดขีด บทที่หนึ่ง ภูมิหลังของความขัดแย้งไทยกัมพูชา ข้อพิพาทเรื่องพรมแดนโดยเฉพาะบริเวณปราสาทพระวิหารกลายเป็นชนวนให้เกิดการปะทะกันหลายครั้งระหว่างปีพศศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม้ว่าจะมีการใช้ปืนใหญ่และรถถังบ้าง แต่การรบระยะประชิดระหว่างหน่วยลาดตระเวนชายแดนกลับเป็นสนามหลักที่ปืน เอ็ม สิบหก และ เอ เค สี่สิบเจ็ด ปะทะกันอย่างดุเดือด ขีดขีดขีด บทที่สอง ปืนเล็กยาว เอ็ม หนึ่ง หก เอ สอง และ เอ็ม หนึ่ง หก เอ สี่ ของไทย พัฒนาการและการเข้าประจำการในกองทัพไทย ปืน เอ็ม สิบหก รุ่นแรกแรกจากยุคสงครามเวียดนามถูกพัฒนาเป็น เอ็ม หนึ่ง หก เอ สอง ซึ่งมีการปรับปรุงหลายด้านเช่น ลำกล้องหนาขึ้นทนความร้อนจากการยิงต่อเนื่อง โหมดยิงแบบสามนัดแทนการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ศูนย์เล็งหลังที่ปรับได้แม่นยำยิ่งขึ้น ปลอกมือจับกระชับมือ ภายหลังไทยเริ่มนำเข้า เอ็ม หนึ่ง หก เอ สี่ ที่มีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริม Picatinny Rail ซึ่งสามารถติดตั้งกล้องเล็ง ไฟฉาย เลเซอร์ หรืออุปกรณ์ยิงระเบิด เอ็ม สองร้อยสาม ได้ ขีดขีดขีด บทบาททางยุทธวิธีในกองทัพไทย บทบาทหลัก ป้องกันฐาน สนับสนุนปฏิบัติการลาดตระเวน ควบคุมการยิงในพื้นที่เปิด บทบาทรอง สนับสนุนโดยใช้ เอ็ม สองร้อยสาม กล้องเล็งกลางคืน ไฟฉายยุทธวิธี เอ็ม สิบหก มีความแม่นยำสูงเหมาะกับการยิงจากระยะไกลหรือจากจุดสูง เช่นตามแนวเทือกเขาที่ฝั่งไทยควบคุม ขีดขีดขีด บทที่สาม ปืนจู่โจม เอ เค สี่สิบเจ็ด ของกัมพูชา พัฒนาการและการใช้งานในกองทัพกัมพูชา เอ เค สี่สิบเจ็ด ออกแบบโดยมิคาอิล คาลาชนิคอฟกลายเป็นอาวุธประจำกายของกองทัพกัมพูชาที่ใช้อย่างแพร่หลาย โดยรวมถึง เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นโซเวียต ไทย ห้าสิบหก รุ่นจีน เอ เค เอ็ม และ เอ เค เอ็ม เอส รุ่นเบากว่า อาวุธเหล่านี้ทนทานสูงใช้งานง่ายและเหมาะกับสงครามในป่าหรือแนวรบแบบกองโจร แม้ว่าจะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ก็ยังเป็นที่พึ่งพาของทหารกัมพูชาได้ดีเยี่ยม ขีดขีดขีด บทบาททางยุทธวิธีของกัมพูชา ใช้ในการซุ่มโจมตีระยะประชิด เหมาะกับการลาดตระเวนในป่าชื้น จับคู่กับ อาร์ พี จี หรือปืนกลเบาในหน่วยรบย่อย เอ เค สี่สิบเจ็ด ใช้งานง่ายและซ่อมแซมง่ายเหมาะกับสภาพการฝึกและทรัพยากรที่จำกัดของกัมพูชา ขีดขีดขีด บทที่ สี่ คุณลักษณะของอาวุธทั้งสองในการรบจริง คุณสมบัติ เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง เอ สี่ ไทย เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นต่างๆ กัมพูชา ขนาดกระสุน ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตร เอ็น เอ ที โอ เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผล ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตร สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร อัตราการยิง เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ นัด นาที หกร้อย นัด นาที ความแม่นยำสูงปานกลาง แรงถีบต่ำปานกลางถึงสูง ความทนทานปานกลางสูง การปรับแต่ง ติดตั้งสูง มีรางอุปกรณ์ ต่ำ เฉพาะรุ่นดัดแปลง ขีดขีดขีด บทที่ ห้า เหตุการณ์การปะทะสำคัญ ยุทธการปราสาทพระวิหาร พศศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง เอ สี่ ของไทย ยิงป้องกันจากฐานที่มั่นบนที่สูง ใช้กล้องเล็งกลางคืนและกล้องขยาย ควบคุมแนวรบจากระยะไกลได้ดี เอ เค สี่สิบเจ็ด ของกัมพูชา ใช้ในการซุ่มโจมตีเวลากลางคืน ทนฝนทนโคลนได้ดี เคลื่อนที่เร็วหลบหลีกและยิงตอบโต้แบบกองโจร บทสรุป แม้ฝ่ายไทยจะได้เปรียบด้านภูมิประเทศและเทคโนโลยี แต่กัมพูชาก็ใช้ความชำนาญพื้นที่และความทนทานของอาวุธเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด บทที่ หก ความสำเร็จของ เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง เอ สี่ ในมือทหารไทย ควบคุมการยิงระยะไกลอย่างแม่นยำ ใช้กระสุน เอ็ม แปดร้อยห้าสิบห้า ที่ทะลุทะลวงได้ดี ปรับแต่งได้หลากหลายเช่นติดกล้อง ปืนยิงระเบิด ไฟฉาย ได้เปรียบในภารกิจซุ่มยิงและป้องกัน เชื่อมต่อกับระบบสื่อสารและกลยุทธ์ยุคใหม่ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ขีดขีดขีด บทที่ เจ็ด ความสำเร็จของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ในมือทหารกัมพูชา ให้กำลังยิงที่กระจายตัวดีในระยะประชิด ใช้งานได้นานโดยไม่ต้องบำรุงรักษามาก ประสิทธิภาพสูงในพื้นที่ป่าดิบและฝนตก เสียงปืนมีผลทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้าม เป็นที่คุ้นเคยของทหารทำให้ใช้งานมั่นใจ ขีดขีดขีด บทที่ แปด การปรับปรุงอาวุธสู่ยุคใหม่ เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ ของไทย ติดตั้งกล้องเล็งรีเฟล็ก กล้อง เอ ซี โอ จี ติดไฟฉาย ด้ามหน้า ท่อเก็บเสียง บางหน่วยเริ่มพัฒนาไปสู่ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ไอ เอ อาร์ แบบสหรัฐอเมริกา เอ เค สี่สิบเจ็ด ของกัมพูชา บางกระบอกติดรางเสริม กล้องเล็งจุดแดง เริ่มได้รับไทป์ แปดสิบเอ็ด และ เอ เค หนึ่งร้อยสาม จากจีนและรัสเซีย ขาดมาตรฐานกลางทำให้การดูแลอาวุธแตกต่างกัน ขีดขีดขีด บทที่ เก้า บทเรียนจากความขัดแย้ง หนึ่ง ความแม่นยำ versus ความทนทาน เอ็ม สิบหก เหมาะกับภารกิจที่ต้องความแม่นยำ เอ เค ทนทานในพื้นที่กันดารและแปรปรวน สอง อุปกรณ์เสริมมีผลต่อประสิทธิภาพ กล้องและเลเซอร์ช่วยให้ไทยได้เปรียบ สาม การฝึกฝนคือหัวใจขององค์การใช้อาวุธ ไทยเน้นการรบแบบกองกำลังร่วม กัมพูชาเน้นกลยุทธ์ลอบโจมตีและเอาตัวรอด ขีดขีดขีด บทที่ สิบ อนาคตของอาวุธประจำการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทย มีแนวโน้มเปลี่ยนไปใช้ เอช เค สามสิบสาม เอ็ม สี่ คาบีน เทเวอร์ทาลบยี่สิบเอ็ด กัมพูชา ยังพึ่งพา เอ เค รุ่นเก่าและอาจนำเข้า เอ เค หนึ่งร้อยสาม หรือ Type แปดสิบเอ็ด เพิ่มเติม ขีดขีดขีด บทสรุป ในบริบทของความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ปืน เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง เอ สี่ และ เอ เค สี่สิบเจ็ด เป็นมากกว่าอาวุธ มันคือสัญลักษณ์ของแนวคิดทางทหาร ยุทธวิธีและศักยภาพของกำลังพล เอ็ม สิบหก แสดงถึงความแม่นยำการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและการปรับตัวเข้ากับสงครามยุคใหม่ ส่วน เอ เค สี่สิบเจ็ด ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความทนทาน ความเรียบง่ายและพลังขององค์การรบแบบกองโจร อาวุธทั้งสององค์อาจไม่ได้ ชนะ อย่างเด็ดขาดในสนามรบแต่สิ่งที่พวกมันทิ้งไว้คือบทเรียนล้ำค่าที่จะสะท้อนถึงการวางแผนยุทธศาสตร์และการพัฒนาอาวุธของชาติในอนาคต อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง